ไม่ได้เล่นไปเหมือนถ้าบ้านฟ้าเนี่ย ผมพูดจากใจนะบางเดือนผมได้เป็นล้านนะ บางเดือนผมได้เป็นล้านนะ เกือบฮอดไม่ถึงหรอกแต่ว่าเกือบถึงขาดนิดเดียว อย่างไม่ได้เลยเนี่ยก็มีหลักแสนนะครับ ต่อเนี่ย น้องคนหนึ่งที่รู้จักกับผมเนี่ย คนติดตามมันแค่1,000 มันได้เดือนละ 40,000 50,000 นะครับ ก็เอาไปอยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับเนาะลองไปทำดูนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมบอกครบไปแล้วใครยังไม่ได้พิมพ์ว่ายังไม่ได้อ่ะ2 5 2 7 5 7 2 6แมนบอ2 5 7 2 5 6ผมชอบแบบเอาตัวเดียวเลยที่ผมชอบ2 5 7 2 5แค่นี้พอ นะครับ2 5 7 2 5แค่นี้พอ ผมชอบนะครับมันก็มีแค่นี้นะครับไม่เยอะแล้วก็ธูปปู่ที่ให้ดูก็563นะครับพรุ่งนี้มั่นใจ25ใช่ไหมพี่สมัยผมเล่าจากใจว่าพรุ่งนี้ผมมีความมั่นใจส่วนตัวของผมคือ25เพราะว่าอะไรให้สังเกตฝั่งโค้งวันนี้ ฝั่งโค้งเนี่ยพุธที่แล้วก็25มือนี่กับ25 725ด้วยซ้ำผมว่าออกเหมือนกัน เป็นแค่แนวทางบางคน ไปบ้านเขียวแต่อาจารย์ให้ก่อนออกตรงๆแค่แนวทางขอบคุณนะครับ พี่ๆบางคนด่าผมก็ ทำคลิปเดียวตามอาจารย์สุดยอดมาทำเลยนะครับพี่ๆทำคลิปเลยนะใน TikTok ไปดูธูปก่อนนะครับสำหรับคนที่มาไม่ทัน มาไม่ทันนะครับเอาจากช่องนี้ก่อน ทีละช่องนะครับทีละช่องนะ โอ้โหพี่อลินีก็ดูตั้งแต่นานมากเลย ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามนะครับค่ะ ผมก็ติดยาดมพี่จ๋าผมมีทุกอันนะจงเจริญผมก็มีนะเนี่ย ผมก็มีนะใหญ่ขนาดนี้ผมก็มีนะครับแต่ว่าหอมพี่จ๋า ผมก็เดี๋ยวผมจะสมมุติพวกพี่สั่งไปใช่ไหมพวกพี่ก็มาเม้นให้ด้วยว่าพี่ชอบสีขาวหรือสีน้ำตาลนะครับ ผมมาเลือกไม่ได้ระหว่างสองสีนี้มันไม่เหมือนกันนะกลิ่นมันไม่เหมือนกัน พี่กุ๊กบอกว่าได้รับกำไรแล้วค่ะสวยมากอุ้ยถุงแล้วเหรอครับใส่เลยนะพี่พรุ่งนี้ใส่ข้างซ้าย นะครับ เอาเห็นตัวไหนครับเห็นตัวไหน ขอบคุณพี่วิภารัตน์ครับดูนี่แกดูทั้ง3ช่องเลย <laughs> สุดยอดจริงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูช่องนี้ด้วย เฮียกล่องเจ้าคือว่างมาเบิ่งข่อยมือนี่ สวดมนต์ไปแล้วครับ ใช่ใช่พี่จ๋าผมเห็นอยู่เนี่ยผมมีอยู่นะเนี่ยหงไทยผมก็มีผมกัดเชื่อไหมพี่จ๋าผมดมเหมือนเดิม <laughs> ใส่ข้างซ้ายบอกครับสั่งมาใส่ขวาก็ได้ครับนะครับแต่ถ้าสายเสี่ยงโชคอ่ะใส่ซ้ายไปเลย เอาทูบมายังครับนะไม่เห็นบอกเมื่อกี้เอาดูไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอา เห็นไหมเนี่ย ได้หมดครับพี่กุ๊กผมก็ใส่ทั้งซ้ายขวาไงผมมีสองเส้นนะครับแค่พรุ่งนี้อ่ะใส่ซ้ายให้ผมแค่นั้น พรุ่งนี้ใส่ อ่ะ อีกรอบหนึ่งขนมไทยมืออื่นอาจารย์มากสอง อาจารย์มากสอง 25วิ่งตัวไหนชอบวิ่งสองครับ25 27วันนี้ได้ฝั่งของอาจารย์5 บาท โอ้สาธุครับพี่กุ๊กนะ กำไรไปถึงพี่ก็มีโชคเลยนะครับได้3ตัวไหมครับพี่กุ๊ก สีขาวกลิ่นนาคาครับกลิ่นนาคานะครับ สีน้ำตาลกลิ่นบารมีนะครับ อย่าพิมพ์ตัวเลขลงนะครับอ่ะ25 27ที่อาจารย์ชอบ57แล้วก็26 25 27 57 26 25 27 57 26 3ที่นั่ง257 256รอดมจ้า257 256 257 256เดี๋ยวผมแถมทูบไปด้วยยาดม แถมทูบไปด้วยเดี๋ยวแถมทูบไปด้วยครับเอาไปจุด จะเป็นทูบชุดใหม่นะชุดพรีเมียมนะครับเดี๋ยวใครเอายาดมไปก็จะแถมทูบไปด้วยเอาไปจุดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับโชว์เฉยๆมีเบอร์โทรศัพท์ไหม เอาไปทำไมเหรอครับได้โต๊ด4 บาทค่ะ พี่สมัยว่าตามทุกตัวแน่นอนเชื่อไหมนี้ผมก็เชื่อพี่สมัย พี่อารมณ์ว่าออกฟังของเนี่ยมันออกเหมือนกัน อย่าเผลอนะครับพี่น้องถ้าเผลออาจารย์เขาทันที พี่จ๋ามันจอบบ่อนอยู่59ครับแต่ว่ายังไม่ได้ลง